ช่องทางการสร้างรายได้ด้วย ChatGPT นะ ChatGPT อะครับมีความสามารถเยอะมากๆเนาะในการที่จะหา การสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเนาะช่องทางหลักๆเลยครับ ที่นิยม ให้ใช้ ChatGPT ครับมาช่วยส่งเสริมในการสร้างรายได้ของเรามีช่องทางไหนบ้างเนาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เช่นเฮ้ยเราอยากจะทำธุรกิจเนาะแต่เรายังคิดตัวของ topic ไม่ออกว่าเราจะทำธุรกิจอะไรดี เราสามารถให้ ChatGPT อะครับช่วยคิดไอเดียในการสร้างรายได้ให้กับเราได้ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เฮ้ยเราอยากจะให้ ChatGPT อะครับคิดให้เราหน่อยว่าเราอยากจะขายของออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะขายสินค้าอะไรดีที่เป็นที่นิยมในหมู่วัยรุ่น เราก็สามารถพิมพ์ประโยคเหล่านี้ครับ ให้ ChatGPT แล้วเดี๋ยว ChatGPT ครับจะทำการตอบกลับมาให้เรา เราก็ดูว่าสิ่งที่ ChatGPT ตอบมาเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้ เราชอบไม่ชอบนะครับ เราสามารถพูดคุยต่างๆเนี่ยโดยให้ใช้ตัว ChatGPT ครับทำการ brainstorming ไอเดียต่างๆ ให้เราได้นะซึ่งในแต่ละอันนะครับ เดี๋ยวจะมีเวิร์กช็อปมา support เนาะแล้วเดี๋ยวก็จะแนะนำวิธีการสร้างรายได้ โดยใช้ความสามารถของ ChatGPT นะครับในการจะสร้าง prototype ต่างๆ ขึ้นมา แล้วก็ให้เขาเก็บ detail ให้เรา หลังจากนั้นเราก็ใช้สมองมนุษย์ของเราครับในการตรวจสอบในการกรอง หรือปรับแต่งให้เหมาะกับสิ่งที่เราต้องการมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้ครับมาสร้างเป็น Product แล้วก็ไป Publish ใน Marketplace นะครับหรือว่าตลาดออนไลน์ต่างๆนะที่สามารถให้เราเอางานเหล่านี้ไปขายได้ แล้วก็จะ make money ให้กับเราได้นะครับ อันแรกเนาะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของให้ ChatGPT ช่วยคิดไอเดียในการสร้างรายได้ ช่องทางถัดมาครับ ก็คือเขียนบทความขายในเชิงของ Article ต่างๆเนาะหรือบล็อกต่างๆนะครับ ก็บริษัทต่างๆครับในเชิงของโลกออนไลน์เนาะก็จะมีการจ้างคนที่ทำหน้าที่เป็น writer ครับหรือว่านักเขียนให้มาเขียนบทความต่างๆ เราก็สามารถให้ ChatGPT ครับเป็นตัวเริ่มต้นในการจะเขียนโครงร่างของตัว article หรือว่าบทความที่เราต้องการนะหรือว่าที่เขาจ้างให้เราเขียนเพื่อจะไปขายในเว็บไซต์ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันตัว ChatGPT ครับ ความสามารถเขาสามารถจะเขียนเรื่อง ตั้งชื่อหัวข้อ นะครับ แล้วก็ลง detail สร้างเป็นโครงสร้างก่อนว่าจะเขียนในรูปแบบ structure แบบไหน แล้วก็จะเขียนประโยคที่เกี่ยวข้องกับอะไร เดี๋ยวเขาจะสร้างเป็น paragraph ให้เราเลยนะครับ แล้วหน้าที่ของเราคือสแกนดู ว่า prototype ที่ ChatGPT สร้างให้อย่างรวดเร็วเนี่ย เราจะให้ ChatGPT เพิ่มเติมโซนไหนบ้าง หลังจากนั้น เราก็ใช้ตัวเราครับ สมองมนุษย์ของเราเนาะแล้วก็ประสบการณ์ของเราในการมาคัดกรองแล้วก็ปรับแต่ง wording ให้เหมาะสมกับภาษามนุษย์ หรือเหมาะสมกับ signature ที่เราต้องการจะใส่เข้าไปในข้อความนั้นๆ อันเนี้ยทำได้นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญของตัว ChatGPT อะครับ ผมบอกไปเลยว่าตัว ChatGPT เนาะจะสามารถเพิ่มพลังในการทำงานให้เราในเชิงของ time performance นะครับ ในเรื่องของ productivity เยอะมากๆ เพราะอะไร เพราะว่า ChatGPT สามารถจะสร้างงานให้เราภายในไม่กี่วินาทีครับ ออกมาได้เลย ถ้าเราคิดคนเดียวหรือว่าทำเองด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะใช้เวลานานหลายชั่วโมง แต่ ChatGPT ใช้เวลาเขียนไม่กี่วินาทีก็ออกมาเลยนะ ก็เราจะเห็นโครงร่างที่เป็น prototype อย่างรวดเร็ว แต่ที่ผมบอกนะว่า ChatGPT เราไม่สามารถจะเชื่อผลลัพธ์ของ ChatGPT ได้ 100% เพราะว่า ChatGPT เป็นเทคโนโลยีเนาะที่ทำในเรื่องของการประมวลผล Big Data ที่เก็บข้อมูลในอดีตไว้ทั้งหมด และก็ข้อมูลเหล่านั้นนะครับมาทำการ Machine Learning เนาะจนได้ผลที่วิเคราะห์ออกมาและแสดงผลให้เราเห็นว่าผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไร แต่ว่าความน่าเชื่อถือครับสุดท้ายตัวเราครับจะต้องเป็นคนพิสูจอีกรอบหนึ่งนะครับเราไม่สามารถจะเอาผลงาน ChatGPT มาเขียน แล้วก็ใส่เลย 100%ไม่ได้เนาะเพราะว่าเราต้องตรวจความน่าเชื่อถือก่อน เนื่องจากว่าตัว ChatGPT อาจจะไม่ได้มีความน่าเชื่อถือ 100% นะครับเราก็ต้องใช้ความสามารถของเรา ถ้าเราจะเขียนแบบงานวิจัยเนี่ย เราต้องไปหางานวิจัยมา support ด้วย แต่ ChatGPT จะสามารถเกริ่นรูปทรง story prototype ให้เราเห็นภาพได้เร็วมากๆ หลังจากนั้นเราค่อยมาเรียบเรียงใหม่ แล้วก็ค่อยใส่ความน่าเชื่อถือของบทความที่เราเขียนพร้อมกับ link reference ผลงานต่างๆ เข้าไปผสม ก็จะทำให้บทความของเราครับมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ซึ่งเวลาเราจะทำงานนะครับ เราจะต้องทำงานร่วมกับตัว ChatGPT แล้วก็ใช้ความสามารถของเรามาพูผลลัพธ์สุดท้ายอีกทีหนึ่งก่อนจะไป Public ในช่องทางการสร้างรายได้ต่างๆ ในโลกออนไลน์เนาะในตลาดที่เป็น Marketplace ในการขายตัวพวก Product เหล่านี้ได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือขยายใหญ่มากขึ้นก็คือเขียนหนังสือขาย ทั้งเป็น e-book หรือว่าหนังสือจริงๆ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเป็นพวกนวนิยาย หนังสือการ์ตูนต่างๆ เหล่านี้ให้ ChatGPT ครับช่วยเขียนได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เราสามารถปิด job งานได้เร็วมากขึ้น เพราะว่าตัว ChatGPT เนี่ยจะสามารถสร้างโครงสร้างทั้งหมดให้เราภายในไม่กี่วิเนาะแล้วเราก็บอก ChatGPT ว่าให้เติมส่วนนู้นส่วนนี้ส่วนนั้นของตัวนี้ ของประโยคนี้ใส่ mood and tone ในความสนุกเข้าไปในความตื่นเต้นเข้าไปต่างๆ เหล่านี้เราสามารถให้ ChatGPT อะครับสร้างสิ่งเหล่านั้นได้นะครับ แล้วเราค่อยมาปรับแต่งสุดท้ายมีการใส่รูป ใส่กลิ่นอายของวิธีการเขียนของเรามาผสมเข้าไปมาปรับแต่งใหม่หมด แต่ ChatGPT เนี่ยคิดคอนเทนต์ให้เราแล้ว เราแค่เติมเต็ม detail ต่างๆ ร่วมกับตัว ChatGPT เข้าไปร่วมกัน หลังจากนั้นพอเราได้หนังสือที่ออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็หนังสือเนี่ยไปขายตามช่องทางการขายบนโลกออนไลน์ต่างๆ ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ช่องทางถัดมาคือ ChatGPT สามารถจะเขียน prompt prompt ก็คือชุดคำสั่งที่เป็นข้อความที่ AI อ่านแล้ว จะตอบสนองสิ่งนั้นให้กับเรา เราเรียกว่า prompt นะครับ ก็คือเป็นข้อความหรือว่าคำสั่งที่ใช้สั่งงานตัว AI นั่นเอง ซึ่งตัว ChatGPT อะครับ เราสามารถให้ ChatGPT เนาะ gen prompt ที่เราเรียกว่าเป็น image prompt ขึ้นมาได้ แล้วเราก็เอา prompt ผลลัพธ์ที่ได้อะครับ จาก prompt ที่เป็น image ที่เราได้รูปที่เราอยากจะได้ข้อความเพื่อจะไปสร้างรูปเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ย copy ผลลัพธ์นั้นไปใส่ในโปรแกรมที่เป็น AI image ต่างๆ จะมีหลายแบรนด์มากๆ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแบรนด์ต่างๆกันนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยสามารถจะเสกอย่างรวดเร็วเนาะและจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ ก็คือเอาตัวของเขียน prompt ได้ text ที่เป็นข้อความประโยคต่างๆ ในการจะเอาไปสร้างรูป เรา Copy ผลลัพธ์ที่ ChatGPT Gen ให้ไปแปะในโปรแกรม AI Image ก็จะได้รูปที่เราต้องการเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ในเวิร์กช็อปกันนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันของตัว ChatGPT ยังหลักๆ ยังเป็นการพิมพ์แชทโต้ตอบกันไปมาอยู่ แต่ก็จะมีปลั๊กอินที่เป็นอาวุธลับพิเศษของตัว ChatGPT ครับ ที่เราสามารถเช่นใช้ปลั๊กอินของการสร้างรูปภาพได้ ตัว ChatGPT ก็มีปลั๊กอินของการสร้างภาพเช่นเดียวกัน ก็สามารถเขียน prompt และก็ได้ภาพตัวที่ตัวปลั๊กอินของ ChatGPT Gen ให้ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกัน หรือจะเอา prompt ที่เราเขียนขึ้นและ ChatGPT Gen ผลลัพธ์มาให้ เอาข้อความนั้นไปแตะแปะในแบรนด์ของซอฟต์แวร์ที่เป็น AI Image ที่สร้างรูป AI ขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งนะครับเป็นช่องทางในการจะเอาไป Public เนาะในช่องทางของการขายรูปออนไลน์ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมก็แนะนำนะครับว่าณปัจจุบันเนาะลิขสิทธิ์ของภาพเนาะถ้า gen โดย AI ครับจะไม่มีลิขสิทธิ์เพราะเนื่องจากว่าไม่ได้สร้างโดยมนุษย์ แต่เป็น AI เป็นคนคิด ผมก็แนะนำว่าถ้าเราต้องการไป Public เพื่อจะสร้างรายได้ แนะนำว่าให้เอาแนวทางของตัว ChatGPT gen ขึ้นมาแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์ AI Image gen ขึ้นมาเนี่ยเราอาจจะลองใส่ความเป็นตัวเองเข้าไป edit ปรับแต่งรูปเพิ่มเติมก็จะทำให้รูปภาพมีความเป็นกลิ่นอายลายเส้นของเราได้มากขึ้น และก็ค่อยเอาผลงานที่เราได้เนี่ยไปทำการ Public เพื่อสร้างรายได้ ก็จะได้เช่นเดียวกัน อันนี้ผมก็แนะนำว่า gen ออกมาเป็น ChatGPT แล้วโอเค เราไปเขียน support บทความหนังสือต่างๆ ได้ แต่เราก็สามารถเอาไป edit ได้เพื่อจะให้คงความเป็น signature หรือกลิ่นอายของตัวเราเข้าไปด้วย ก็จะทำให้ตัวรูปภาพเหล่านั้นครับ มีเอกลักษณ์หรือมีเสน่ห์ที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับตัวเราได้ก็เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าตามผลงานที่ตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการก็สามารถทำได้นะครับ ช่องทางถัดมาคือให้ ChatGPT อะครับ เราทำการเขียน prompt สั่ง AI Video Generator ในความหมายก็คือตัว ChatGPT ที่ผมบอกเนาะเน้นไปเรื่องของการแชทและได้ผลลัพธ์ที่เป็นข้อความเป็นส่วนใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถเช่นเขียนสคริปต์นะครับเพื่อจะสร้างตัววิดีโอแอนิเมชันเกิดขึ้นนะครับ เราสามารถให้ ChatGPT ครับเขียนสคริปต์ต่างๆ แต่งเรื่องขึ้นมาเลยคลิปนี้ขอความยาวสัก 2 นาที เราก็ใส่ prompt เข้าไป ChatGPT ก็ gen ข้อความต่างๆ แล้วเราข้อความที่เป็นสคริปต์ต่างๆเนี่ยครับที่มีบทพูดต่างๆเนาะหรือเป็น story เป็นเรื่องราวอะไรก็ได้ เราก็ Copy ตัวนะครับไปใส่ในโปรแกรมที่เป็น AI Video Generator เมื่อเราใส่ text เข้าไปใช่ไหมครับ โปรแกรม AI Generator เนี่ยก็จะสามารถสร้างวิดีโอที่ไป matching กับสคริปต์หรือว่าข้อความที่เราได้ใส่เข้าไปในโปรแกรมนั้น และเขาจะเลือกรูปที่สัมพันธ์กับตัวสคริปต์นะครับ หรือว่าตัวข้อความที่เราใส่เข้าไปอันนี้ว้าวมากๆ ซึ่งเดี๋ยวในเวิร์กช็อปของคอร์สเรียนนี้จะมีให้เรามาเล่นร่วมกันนะครับ เพื่อจะสามารถให้เราเอาไปใช้งานในเชิงการทำงาน และสามารถเอาไปใช้ในเชิงของการสร้างรายได้ ในการทำเป็นวิดีโอขายได้เช่นเดียวกันนะครับถัดมาคือช่องทางในการแปลภาษาสำหรับคนที่เป็นล่ามแปลภาษา หรือว่าคนที่รับแปลภาษานะครับทั้ง informal หรือทางการต่างๆ ตัว ChatGPT สามารถแปลภาษาหลักๆ ได้ทั่วโลกเลยเยอะมากๆ หลายๆ ภาษามากๆนะไม่ว่าจะแปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ไทยอังกฤษเนาะอังกฤษจีน ไทยจีน ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส สเปนต่างๆเนี่ยตัว ChatGPT จะ support ทั้งหมดนะเช่นเรารับ job มานะครับจะแปลซีรีส์ของ Netflix อย่างเงี้ยบทละครต่างๆ Dialog ต่างๆ เราสามารถใส่ให้ ChatGPT หลังจากนั้นบอก ChatGPT ว่าพิมพ์เข้าไปว่าให้ช่วย translate แปลงเป็นภาษาไทยให้หน่อยนะครับ แล้วเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้นะครับ มาปรับแต่งอีกชั้นหนึ่งโดยใช้ประสบการณ์ของเราเนาะที่เรามีความรู้เชิงภาษาศาสตร์ แล้วก็ปรับแต่งคำให้ทันยุคทันสมัย ตามโจทย์ที่กำหนดอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็ค่อยเอาสิ่งที่ ChatGPT gen ผลลัพธ์ให้เรา เรามาปรับแก้ไขให้สมบูรณ์ หลังจากนั้นก็ไป Public ขายทำงานให้เราสร้างรายได้ให้เราได้ด้วย นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาเรียนรู้ในคอร์สเรียนนี้เช่นเดียวกัน ช่องทางถัดมาครับสำหรับคนที่ทำอาชีพทางด้านของโปรแกรมเมอร์หรือว่า Developer เนาะในเชิงของสาย tech นะครับ ก็คือการเขียนโปรแกรม ChatGPT สามารถช่วยเราเขียนโปรแกรมได้เยอะมากๆครับ เช่นผมบอกว่าให้ ChatGPT ช่วยเขียนโปรแกรม Tic-Tac-Toe นะเป็นเกม XO นั่นเอง พิมพ์ประโยคนี้เข้าไปครับ ตัว ChatGPT ก็จะ gen ให้เราเพียงไม่กี่วินาที แล้วได้ตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น source code เลยเนาะได้ source code ขึ้นมา แล้วเราก็ source code เนี่ยไปทำการใส่ใน IDE เพื่อประมวลผลนะ compile ประมวลผลแล้วก็ dev อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไป deploy ขาย อันเนี้ยได้เช่นเดียวกันหรือว่าเราต้องการจะให้ ChatGPT ปรับแก้ส่วนต่างๆ ใน coding เนี่ย ChatGPT รองรับทั้งหมดง่ายมากๆ และสามารถใช้งานได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแก้ bug ต่างๆ โดยการ debug หาเหตุผลได้ว่าบรรทัดไหนหรือว่าประโยคไหนที่ควรต้องแก้แบบนี้ครับ เราสามารถพูดคุยถามตอบตัว ChatGPT ให้สามารถ guideline ตัวการเขียน coding ที่เป็น programming ของเราได้ดีมากๆ และก็นำไปสู่การ build software คือสร้างซอฟต์แวร์ขึ้นมาได้ ตัว ChatGPT จะเป็นการให้คำตอบต่างๆ มนุษย์เราก็คือตัวเราเนาะก็ผลลัพธ์ที่ได้ มาทำการปรับแต่งแก้ไขต่างๆ แล้วก็สร้าง Product ขึ้นมาแล้วก็ไป deploy จริงได้ก็คือเอาไปขายงานได้เลย อันนี้ก็คือเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการสร้างรายได้นะครับ ช่องทางถัดมาก็เป็นที่นิยมใช้มากๆ ก็คือ การเขียนเนื้อหาเขียนรายละเอียดโฆษณา สินค้าบนโลกออนไลน์หรือบนโซเชียลมีเดีย marketing นะผมเรียกเป็น digital marketing เนาะคุมทั้งพวก email marketing นะครับคุมพวกตัว SEO ต่างๆเนี่ยตัว ChatGPT ก็ support การตลาดบนโลกออนไลน์ที่เป็น digital marketing ทั้งหมดนะครับ เราแค่เขียน prompt เข้าไป ให้คิดคอนเทนต์ให้หน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะ Public เข้าในตัวโซเชียลสักประมาณ 6 โพสต์ โพสต์ที่ 1 2 3 4 5 6 ควรจะเริ่มโพสต์อะไรก่อนเกริ่นนำค่อยใส่วัตถุประสงค์ จนสุดท้ายไปใช้ประโยคปิดการขายของโพสต์สุดท้าย แบบนี้ครับ ตัว ChatGPT ครับ สามารถคิด story เรื่องราวเหล่านั้นในการขายของได้เลยดีมากๆ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้ ร่วมกันนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่น่าสนใจคือเป็น Virtual Instructor หรือ Virtual Assistant ก็คือตัว ChatGPT เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นครูผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะครับ หรือเป็น Consult เนาะเป็นที่ปรึกษา เป็นผู้ช่วยในการทำงานเหมือนแบบเป็นอับดุลอะเราถามอะไรเขาตอบได้หมดเลย ถ้าเราเจอปัญหาของลูกค้ามา เรายังแก้ไม่ได้ เราสามารถพิมพ์ให้ ChatGPT ช่วยหาสาเหตุหาคำตอบให้เราได้ หรือเป็น online tutoring solving problems ต่างๆ ช่วยแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆ ในทุกวงการทุกสายอาชีพ เราติดปัญหาอะไรถาม ChatGPT ChatGPT สามารถหาคำตอบให้เราได้นะครับ แต่สิ่งสำคัญเราก็ต้องมีความรู้ในศาสตร์นั้นๆด้วยนะครับ เพราะว่าที่ผมบอกว่าอย่าไปเชื่อ ChatGPT 100%แต่ว่าเราต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะว่าผลลัพธ์ที่ ChatGPT ให้มาเนี่ยสมเหตุสมผลไหม ถ้าสมเหตุสมผลแล้วเรา research แล้วว่าโอเค ถ้าทำแบบนี้มันน่าสนใจมากๆ เราก็สามารถเอาคำตอบจาก ChatGPT ครับ ไปปฏิบัติได้หรือใส่แนวคิด ต่างๆ เข้าไปเพื่อจะทำให้การทำงานดีขึ้นก็สามารถทำงานได้เช่นเดียวกัน อีกช่องทางหนึ่งครับก็คือการเป็น Data Analyst เนื่องจากว่าในยุคปัจจุบันเนาะสังคมของเรามี Data มหาศาลบนโลกใบนี้เราสามารถเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลได้นะในการจะเอาไฟล์สมมติเช่นผมเอาไฟล์ Excel เข้ามา ประมาณ 50,000 กว่าแถว ให้ ChatGPT ช่วยหานะครับว่าลูกค้า VIP คนที่เป็น Total Sale อะครับยอดขายเยอะสุดคือใครชื่ออะไร อยู่ที่ไหน ChatGPT สามารถหาคำตอบให้เราครับ หรือว่าเราต้องการให้ ChatGPT สร้างเป็นแดชบอร์ดเกิดขึ้น มีชาร์ตรูปแบบต่างๆ ตามโจทย์ที่เรากำหนด ChatGPT ก็จะสร้างเป็นตัวกราฟ แล้วก็แดชบอร์ดต่างๆ ขึ้นมาให้เราทำการวิเคราะห์ข้อมูลได้เลย อันเนี้ยดีมากๆนะครับ แล้วก็อีก job หนึ่งที่จะสามารถสร้างรายได้ให้เราก็คือ การเป็น prompt expert ก็คือขายความรู้ครับ เราจินตนาการว่าณปัจจุบันจนถึงอนาคตเนี่ยจะมี AI chatbot เกิดขึ้นเยอะมากๆ แบรนด์หลักๆ ที่เรากำลังเรียนอยู่นะตอนนี้ก็คือตัว ChatGPT นะยังมี Bing มี Bard อีกเนาะแต่ในที่นี้เรา concentrate ที่ตัว ChatGPT เป็นหลักนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเขียน prompt ต่างๆเนาะเราจะต้องพยายามสมมติว่าเราอยู่ในสาย UX UI Design นะครับ เราก็ทดลองเอากลยุทธ์ของเราหรือวิธีการทำงานของเราเขียนเข้าไปเป็น step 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 และให้ ChatGPT ได้คำตอบ ChatGPT มา เราก็สร้างเป็น format ของ prompt จะเป็นสายอาชีพของ prompt engineer นะครับ ก็คือวิศวกรทางด้านของการคุยกับบอทคุยกับ AI ให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงที่สุดแบบนี้ครับ ถ้าเรา search ในโลกออนไลน์เนาะก็จะมี prompt สำเร็จรูปเยอะมาก ๆ ที่ตรงกับสายงานต่างๆ ซึ่งสายงานต่างๆ นั้นคือคนที่สร้าง prompt นั้นก็คือเขาคิดมาเรียบร้อยแล้วว่า step 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ถ้าเราเขียน prompt ลักษณะแบบนี้จะได้ผลลัพธ์ที่สายอาชีพนั้นๆ ต้องการหรือได้งานที่เป็นผลลัพธ์ของงานนั้นๆ เกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นการขายความรู้ของเราเมื่อเรามีความเชี่ยวชาญทางด้านของการคุยกับ AI มากขึ้น ตัว prompt เนี่ยก็สามารถเอาไปทำเป็นแพ็กเกจในการหารายได้กับเราได้ แล้วก็ขายความรู้ของเรา ให้ผู้ใช้ต่างๆนะเอา prompt ที่เราคิดขึ้นว่าคุยกับ AI อันนี้ดีที่สุดแล้วเนี่ยไป Public ในการขายเพื่อสร้างรายได้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะครับในคอร์สเรียนการสร้างรายได้ด้วย ChatGPT Workshop แบบ Step by Step ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ